สถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่อง ห้า ร่วมกับกรุงเทพมหานคร เสนอละครชุด มหานครแห่งความปลอดภัย
ตอน ทำอย่างไรขณะเกิดแผ่นดินไหว
นี่ เราไปสอบให้พี่ทันพี่แทนดูดีกว่าเนาะจะได้เป็นการทบทวนแล้วก็หาข้อแก้ไขไปในตัว นะ ดีละดี โอ้ย ไม่ตื่นเลยอะ พี่ทันพี่แทนครับเดี๋ยวผมกับเพื่อนเนี่ยจะมาสาธิตวิธีการปฏิบัติตัวตอนที่เกิดแผ่นดินไหวให้พี่ทั้งสองคนดูนะครับดูดีๆนะพี่นะ ขั้นแรกเมื่อเกิดแผ่นดินไหวให้เราหมอบลงไปที่พื้นเฮ้ย แต่ควรจะอยู่ใต้เก้าอี้หรือว่าโต๊ะที่มีความคงทนแข็งแรงใช้แขน ป้องที่ศีรษะ และคอรอจนแผ่นดินสั่นไหวเสร็จ เราก็ออกมาอยู่ในที่ที่ปลอดภัย เป็นยังไงล่ะครับพี่จำขั้นตอนได้หรือเปล่าครับพี่ครับ
แผ่นดินไหวโดยทั่วไปอะนะ จะสั่นสะเทือนครั้งละไม่เกินหนึ่งนาที แล้วก็ไม่ควรหนีออกไปไหนไกล เราควรหลบอยู่ในบ้าน แล้วก็ตั้งสติให้ดีก่อน
เรามาทบทวนกันอีกครั้งนะครับว่าทำอย่างไรขณะเกิดแผ่นดินไหว ในขณะที่เกิดแผ่นดินไหวช่วงการสั่นสะเทือนรุนแรงไม่เกินหนึ่งนาที ช่วงที่รุนแรงที่สุดไม่เกินสิบห้านาที และอาจเกิด after shock ตามมาอีกหลายครั้ง ดังนั้นเมื่อเกิดแผ่นดินไหว ไม่ควรวิ่งหนีไปไกล ควรหาที่หลบใกล้ๆหรืออยู่ภายในบ้านให้ลงไปหมอบอยู่กับพื้นนะครับแต่ควรอยู่ใต้โต๊ะหรือเก้าอี้ที่มีความแข็งแรงสามารถรับน้ำหนักได้ใช้แขนป้องกันศีรษะและคอเพื่อป้องกันสิ่งของหล่นใส่หรืออาจจะยึดเกาะโต๊ะให้แน่นเคลื่อนตัวไปพร้อมกับโต๊ะรอจนสั่นไหวเสร็จแล้วค่อยออกไปที่ปลอดภัยครับ
สายด่วนสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย กรุงเทพมหานคร อัคคีภัย อุบัติภัย เรียกใช้ หนึ่งเก้าเก้า